ติดคนละ
<coughs> สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ที่ผมเจสตูดิโอเป็นไงชื่อช่องเหมือนเดิมเลยยังไม่ได้เปลี่ยน
เมื่อคืนกูไปเมื่อคืนกูไปเบอร์เบอร์แพนไปด้วย
จากเด็กมต้นครับสู่เขาเด็กปวชเด็กมปลายเท่ปะล่ะ เรียกเพื่อนใหม่เราเลยนะครับชื่อเด็กชายอะไรนะครับ
เจษฎากรครับ
ชื่อเล่นชื่อเล่น
พันครับ
พันนะครับก็ยังอยู่กับธนายุเหมือนเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลง นี่นะครับเพื่อนใหม่คน และก็นั่นอีกคน อี อยากได้วาร์ปไหม ดูใต้คลิปดูใต้คลิป <laughs> เฮียหลอนจัด ก็ จริงๆอะผมก็ถ่ายคลิปไปแล้วอันนี้เปิดมาจะอาทิตย์นึงแล้วก็ถ่ายคลิปมาหลายคลิปแล้วแต่ก็ ไม่ได้ลง หนึ่งขี้เกียจตัดสองขี้เกียจลงสามขี้เกียจตีไฟล์เฮียอะไรเงี้ย ก็จะอัพโหลดคลิปได้ อีกอย่างคลิปที่ผมถ่ายไปมันสั้นไงทุกคนต้องเข้าใจหน่อยนะ เฮ้ย เห็นหมด
แม็ก ขอให้กินอะไรขอให้กินข้าวไม่ให้กินหมูดูหมูจะหมดละข้างเต็ม
เออไอ้เหี้ยกินแต่กับข้าวหมูเหี้ยไก่ไม่ใช่เหรอวะ กูว่ามันไก่นะ
ฮะ
กูว่า
ไอ้คนเหี้ยวะไอ้ตอนเนี้ยคนเหี้ยเหรอวะไอ้เมื่อคืนกูแดกน้ำกัญชาไปด้วย
ของให้ข้าวมาเยอะ อ๋อไม่กล้าเดินรักษาแล้วเว้ย
แดกน้ำกัญชาเมื่อวานนี้เลย
เนี่ยเนี่ยออกช่องกูเนี่ยกัญชงกัญชาเดี๋ยวช่องกูบินนะ สามปีสี่สามปีแล้ว มองกล้องเลย
รูปอย่างเงี้ย
เฮ้ยไอ้เบียร์ที่ตลาดมืดมีกัญชาขายด้วยขวดขนาดห้าสิบบาท
บินดิเหี้ย
ขายแอบนะ
เฮ้ยมันแบบเฮ้ยดีว่ะต้องถ่ายคลิปแบบปกติอะถ้าถ่ายเสร็จอะมันต้องกดยกเลิกก่อนแล้วถึงจะหมุนกล้องได้อันนี้
กูก็ทำได้อยู่
อันนี้มันหมุนได้เลย
กูก็หมุน
เชดไม่ธรรมดา
นี่
เจด
เฮ้ยทายสาวดินี่เรา
แสงเงา อ๋อ นี่นะครับนี่นะครับดูดูเบ้าหน้านะครับเขารู้ตัวไอสัตว์พูดเสียงดัง
เออดูให้หมดเลย
ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอานักเอาดิครับเผื่อมีคนต้องการว้าวคนนี้เยอะเห็นว่าเห็นว่าชอบคนนี้ นะครับพี่พี่ครับพี่พี่ถอดแมสออกตอนนิดนึงนะครับ ขอขอวัดเลยที่ขอวัดเลยขอวัดเลย โอเคครับรู้เรื่องครับถ้าไม่ทันก็ stop เอาเองเฮ้ยขอวัดหน่อยครับขอวัดหน่อย เออโอเคครับ stop ดูเองครับขอวัดนะครับขอวัดหน่อย
ไม่ให้หรอก
ไปแจกเดี๋ยวดูใต้คลิปดูใต้คลิปดูใต้คลิป
อีเดี๋ยวเบียร์
ขอวัดหน่อยครับอ๋อวัดอยู่กับกู โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวดูใต้คลิปดูใต้คลิปก่อนนะเอ้ยแต่มีเด็กเยอะนะ ส่วนต้องการมาคนนี้ครับไม่ให้ครับยิงครับ ไอ้เหี้ยกูไม่กูไม่แจกเฟซไอ้สัตว์เด็กทักมาแต่ไอจีไอ้เหี้ยท้อเลย
เจเล่สเปโร่
พอดีคนมันหล่อทำไมมันก็เท่ไปหมด มาค้นหนังโอเค
ไปยัง
ควรจะปัดตั้งแต่ตั้งนานแล้วแหละ ไป
เฮ้ยพวกกิน
นั่นไงข้างหลัง
ไม่มีมาเที่ยวเลย
เนี่ยเฮียแดก
แม่งเดินมาไม่ถูกไอ้เหี้ยมันไม่อยู่ตรงนั้นน่ะมันมันมันเลี้ยวมา
แดกกลับหมดเหลือ เหลือ เขาวหน้ามึงบอกเอาข้าวน้อยๆเอากลับเยอะๆก็พอ
ตรงที่เราเดินมา แล้วมันแทนที่มันจะเดินตามที่เข้ามามันมันไม่เดินมันมันเวกลงมาทางเราอะ
มึงมาวันแรกเหรอ
ตรงไอ้ไอ้สนามบาสมันมันพาขึ้นเรา
มึงมาวันแรกเหรอ
เออกูมาวันแรก ได้เพนนารักอะ ที่ครูฝากให้มาวันวันวันจันทร์หน้าแต่แต่แต่ฝากให้มามาวันนี้แล้วเปลี่ยน
ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะเก็บสมเก็บสมเก็บคอ อ๋อเราไม่ได้อยู่กันแค่นี้นะครับทุกคนเรายังมีเพื่อนผู้หญิงอีกนะครับ จะมีใครกันบ้างก็ นี่นะครับน้องอิงยังอยู่น้องเอื้อยไม่ต้องปิดอ่ะช่อง YouTube แล้วก็น้องม่านะครับไปละบ๊ายบาย เราจะไปไหนกันครับพี่เฟีย
นั่งที่เดิม
กูแล้วกระจกอันนี้ที่ไอ้กระจกอันนี้มีไว้ทำไมกูรู้แล้ว เนี่ยไอ้กระจกตรงนั้นอะ มีไว้คนเขาถ่ายรูปกันเอง เฮ้ยไปไหนกันนะสองคนนั้นน่ะ
ไปรับเพื่อน
อ๋อ เราไปไหนคุณน้อง
นั่งที่เดิมนี่
เอาแม่กูเอานี่ไปเก็บก่อนไหม
นี่เดิมด้วย
ฮะ
ใกล้ๆกับดิ่งมาเก็บ
เฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย เจ็ดโมงสามหกแล้ว
เก็บดีปะ
เออมา โอ้ไอ้นี่เลี้ยงน้ำเพื่อนทุกวันเลย
ไม่เมื่อวานนี้ใช่ไหม
น้องใคร
ไอ้ที่พัน
วันแรกกูเลี้ยง ก็
อยากอยู่ในกล้องพี่เคจังเลยค่ะ
บอกบงเลยให้คนดูหน่อยเร็ว
โสดผัวหนึ่ง
ไหนไหนวาร์ปไหนวาร์ปแจกวาร์ปดิ
มึงก็มึงก็ใจของไม่เป็นนี่เหี้ย
<laughs> ดูใต้คลิปดูใต้คลิปกูไม่ลงหรอก ไม่ไม่ลงวาร์ปคนนี้ให้หรอก ยอกยอกเดี๋ยวไปดูใต้คลิปเอานะทุกคน อืมอืม เฮ้ยแล้วนี่ใครเนี่ยจำจำไม่ได้
ตั้งชื่อกูว่าอะไรในแชทอะ
อีนุ่น ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเดินขึ้นสั่งกูลงอีกแล้ว ไอ้ตอนกูลงก็สั่งกูขึ้นจังงง น่ารัก นี่นะครับห้องเรียนของ เป็นไงเป็นไง ส่วน step เดิมเลยโต๊ะผมอยู่ด้านหลังสุดเลย เฮ้ยเฮ้ยชนนะเราอะ
ไอ้ไม้ก็น้ำกิน
เออเจ็บคอพอดีนะเพื่อน
น้ำเย็นนะเนี่ย น้ำไม่เย็นหรอ
เย็นมั้ง เอ้าไอ้เหี้ยเย็นมั้งก็มาวะ โอ้ยเย็นเย็นเย็นน้ำเย็นน้ำเย็น นี่ครับน้ำไม่บอกไม่บอกยี่ห้อนะครับสปอนเซอร์ไม่เข้า หลอดหลอดหลอดไม่บอกยี่ห้อครับสปอนเซอร์ไม่เข้า
ไอ้เหี้ยมองเหมือนไม่ยิน
เออ
ไปเอาเก็บเลย
แล้วหลายคนก็คงคิดถึงหน้าผมกันนะครับ ดูพี่เจครับพี่เจ
เฮ้ยแล้วมึงไม่ให้รอบกูละ
เขาหลายๆคนก็คงจะคิดถึงผมนะเพราะว่าแบบ ไม่เห็นหน้าผมนานแล้ว ลง YouTube มาแหละให้มันครบสิบนาทีกูก็เลิกถ่ายแล้ว ไม่ตัดคลิปด้วยกูอะ
เฮ้ยไอ้น้องไปนู้น
ไหน คนนี้ใช่ไหมพญารักษ์อ่ะ สวัสดีครับคุณเพนรักษ์ ดีรู้เรื่อง และหลายคนคงสงสัยว่าทำไมผมถึงแบบพี่ครับพี่ตัดคลิปยังไงครับทำไมคลิปพี่มันดีจัง กูไม่ได้ตัดอะกูไม่เคยตัดเลยคลิปกูอะ เห็นกูถ่ายไงกูก็ลงอย่างนั้นแหละ <coughs> ยกเว้นแต่ว่าแบบมีแบบเวลาว่างๆตัด
ตรงนี้มันนั่งไปแล้วเพื่อนรู้
เราก็ต้องสวมแมสนะครับเพราะว่าไม่งั้นโควิด อ๋อโต๊ะเธอน่ะเหรออยู่แถวประมาณแถวสองแถวสามปะ
อันนั้น
เอ้ยหลังหลังวายุหลังวายุ <coughs> อะไรนะ
ตั้งไว้ แล้วว่าอยู่ซึ่งนั่งเพราะเราเลยไปนั่งนู้น พอที่นี้มีคนแย่งหมดแล้ว
ก็คือผมมันก็ยังหล่อเท่อยู่เหมือนเดิมครับน้องๆ
ยังเท่จะบอกเลย
เท่เท่แบบเท่แบบวัวตายเท่แบบควายล้มอะครับ โหลดอะไรไอ้สัตว์ มึงมึงไม่เคยติดมึงไม่ได้ติดตามกูมาตั้งแต่กูเปิดช่องแรกๆไงมึงไม่รู้ว่ากูดังจนล้านซับแล้ว
เฮ้ยไม่เอาพิมพ์
ภายนอกมองเหมือนยิงภายในแม่งยิงกว่าภายนอกอีกไอ้สัตว์ นี่กล้องถ่ายหน้าขาวอะ
เออแล้วตอนลูกมันบอกมันตรงไหน
จริง
ฮะ
จริง
เยี่ยมเลยอะ แล้วเธอมีเพื่อนในห้องไหม ใครอะ
ชื่อการอะ
การ
เราจะถ่ายสิ
การไหนวะ
ตรงนี้เหรอวะ ไม่ไม่ไอ้เครื่องนี้นะ
จำจำไม่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่งเปิดเทอมนะครับ
ทำที่จัง
ส่วนวิวนอกห้องก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เป็นไงเป็นไง ติดติดกับอะไรก็ไม่รู้นะครับ จะโล่งๆเลยแบบ เป็นห้องเรียนที่โล่งมากครับส่วนวันอังคารมีสอบอย่าลืมเตือนกูนะ
เฮ้ย พูดมากมันมีข่าว พูดมากแต่เข้าเข้าหายเข้า เออ มึงได้เลยนะหน้าที่คนเลย เนี่ยเออพอเข้าเข้าห้องเข้าเขาวนตั้งแต่เข้า
ไอ้เหี้ยเข้ามา เขาเข้ามาก็พูดแต่เรื่องเสื่องคุกเสื่องตารางประยงประยุทธ์ประวงประวิตรเต็มไปหมด เนี่ยไอ้เรื่องเสี่ยงคุกเนี่ย ใช่ไหม
เออตาประยุทธ์
นี่ครับ
ใช้นี่ไม่ได้เลย คือคือคือป๊อปแมนเนี่ย
อ่าตำตำรวจ ตำ ตำรวจดูไว้นะครับผมไม่เกี่ยวนะครับตำรวจดูเอาไว้เลยนะครับ ไปไปเขาแถวปะ เขาเหรอ ก็จะถึงเวลาเขาแถวแล้วครับเดี๋ยวผมผมไปเขาแถวแล้วเฮ้ยไปเขาแถว โอ้ยเจ็ดเจ็ดโมงสี่สิบเอ็ดแล้ว อ๋อไอ้เหี้ยทำไมเพลงชาติเป็นเสียงนี้วะ ทำไมเพลงชาติเป็นเพลงนี้อ่ะงง จะครบ ให้มันเกินเกินสิบนาทีพักน้อยน้อยนึงพอน้อยเดียว แล้วก็ลงไปเรื่อยๆ แม่งเหนื่อยขึ้นลงบันไดเนี่ยลิฟต์ก็มีนะครับแต่ใช้ไม่ได้ โอ้ถึงชั้นล่างแล้ว สาวเยอะมากเยอะเยอะมาก สวัสดีครับ ข้างไหน ที่เดิมนะ เฮียเธอ เดินตามหมาผู้ใหญ่ไปกัดเชื่อกู
ผมกล้ามาละ ผมกล้ามาละ กล้านอนเขาก่อนให้มึงนอนอ่ะแต่ว่ามึงกล้านอน
ฮัลฮัลโหลฟีนสวัสดีครับ Happy birthday จากน้องปอ เอ๊
เออแต่ไม่ค่อยเหมือนซีจ้าเลย
ใช่เหรอพี่เราไปดูพี่เราไปดูตัวจริงมาเนี่ย
โอ้กล้องสดเกินไม่เอา
อุ้ย
บอกสวัสดีคนดูหน่อยเร็ว
ค่ะไม่เราสูงอ่ะ
ไม่ช่วยเจทำมาหากินเลย
สูงดิคนจีนต้องสูงอ่ะ
เสียเสียค่าเข้า
ทำอะไร
ยูทูบเบอร์
โอ้แพงอะแบบ
ประมาณแสน
เกือบ
แจกวาร์ปไหมแจกวาร์ปไหม
อืม
ไม่แจกแต่ผมดูใต้คลิปดูใต้คลิปดูใต้คลิป
เยอะไปอ่ะ
เอ้าถ่ายถ่ายวิดีโอ
ใช่
เจ๊ยังถ่าย
อะไรบนอะไรเจ เฮ้ยอะไรนะกัญชาอะไรนะกัญชาอะไรนะ ฝากตำรวจดูด้วยนะครับ
จะลงใน YouTube อ่ะ
ใช่ไม่เคยดูช่องเจเลยดิ
ใช่
ดีแล้วอย่าดูเลย
เจ๊จำมันนี่ได้ไหมที่เตะบอลอัดกับประตู
อย่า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 พูดอย่าพูดอย่าพูด กูโดนตีกันทั้งห้องมาคลิปนั้นแหละ
ไม่เห็นคิดว่าเจไม่เคยดู
คลิป คลิปคลิปแรก
ไม่เคยเข้าไปใน YouTube
คลิปแรกก็สามร้อยวิวเลยอะ
ดูในโทรศัพท์มันเปิดฉายใน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดีกว่า
ลบคลิปคลิปคลิปนั้นโดนลบทิ้งไปแล้ว
อะไร
เฮ้ย
โคตรขำอ่ะ
หาช่องตัวเองหน่อยดิ
นี่นะทุกคน
ค้นหาไม่เจอว่ะดังไม่พอ
โอ้โหคำพูดว่าดังไม่พอนะเศร้าเลยนะ
โอ้โหแล้ว
จะเป็นตัว J
ก็ไม่มีได้หมดอ่ะเพื่อนก็ได้
S T U
แต่ไม่ใช่แฟนอะ
D I O
เดี๋ยวกูเขียนชื่อนะเขียนชื่อกูไม่ได้ด้วยนะ
นี่เลยนี่เลย ติดตามไว้ สมัยนั้นยังบ้าๆเออๆอยู่เหมือนตอนนี้เลย
ไอ้นี่มาจากเรียนไหนกัน
ขออีกรอบขออีกรอบ
สองคนเนี้ย มาจากเรียนไหน
มีหมดละฟีฟงเอ้ยอย่าไปดูเลยอย่าไปดูอย่าไปดูคลิปนั้น
อืม
นึก
ดูนี่
จัดลบเออ
เฮ้ย
ค้นหาดีเจ
อะไร ช่อง
เมื่อไหร่จะมาของ
สิวอย่าไปดูเช็ค
โอ้ยมึง
ไอ้หวานโทรศัพท์เบอร์เบอร์
อ๋อนี่ชื่อหวานเหรอ
อืมเฮ้ยมันชื่อ
กูว่าแล้วทำไมเรียกอี
ยี่หว่า
ไอสัตว์มันขึ้นมาเจโลโซนี่มันถึงว่าหาไม่เจอ
อ๋อ
กบ
อ๋อ
อะไรทำไมอ่ะมึงบอกมา
คือกูตกใจเลยว่ามันเรียกอีหวานกูสะดุ้งเลย
ทำไมชื่อว่าเหมือนกันใช่ไหม
นี่นะชื่อหว่า
ใช่
เฮ้ย
นี่นะครับช่องพี่อ้าวไม่ใช่
อีนี่สะดุ้งเลยอะ
เรียกแม่สิลูก
มัน J E A ไม่ใช่ J A E ฮัลโหลช่องกู
เฮ้ย
ขนาดชื่อเออช่องตัวเองยังหาไม่เจอ
ดูคลิปอื่นเถอะเชเจ
ฉันไม่มีช่อง
ไอ้
ไงติเจอแล้ว
ที่อยู่ปัจจุบัน
ของคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะผมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับผมแล้วนะครับเสร็จแล้วเรามาเจอกันในนี้เหมือนเดิมบ๊ายบาย